ค่ะวันนี้นะคะกลับมาอีกแล้วนะคะกับ Tippy Life ค่ะวันนี้นะคะทิปมาอยู่ที่โรงแรม Four Seasons นะคะเพื่อจะมาเก็บบรรยากาศคริสต์มาสนะคะในช่วงนี้นะคะแล้วก็กำลังจะพาเพื่อนๆนะคะไปดูทิปทานอาหารที่ร้าน Brasserie de Palmier นะคะเป็นร้านอาหารฝรั่งเศสค่ะมา Four Seasons ครั้งนี้นะคะก็ไม่ได้แค่มาทานอาหารอย่างเดียวนะคะเพราะว่าทิปนอนที่นี่ด้วยนะคะแล้วก็พาลูกๆนะคะมาทำกิจกรรมที่นี่ด้วยค่ะสถานที่นะคะตกแต่งสวยงามจะเป็นธีมแบบว่าแดงๆนะคะดูชุดของทิปนะคะก็เข้ากับธีมคริสต์มาสกระเป๋านะคะก็เป็นสีเขียวนี่กำไลก็เป็นแบบเขียวส่วนเสื้อก็เป็นของโพเอมนะคะสีแดงค่ะเดี๋ยวนะเราต้องใส่หน้ากากใช่ไหมเราจะเดินไป พนักงานจำไม่ได้สวยเกินไปเมื่อวานยังมาในสภาพแบบว่า เตรียมนอนเต็มที่นะคะวันนี้เรามาแบบสวยๆนะคะ เนี่ยค่ะก็เป็นไฮไลท์ของที่นี่นะคะ ตอนนี้นะคะก็เที่ยงครึ่งกว่าๆแล้วนะคะก็ใกล้เวลาที่เราจองห้องอาหารไปแล้วนะคะเริ่มหิวแล้วเดี๋ยวไปกินข้าวกันดีกว่าค่ะแล้วก็เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังที่นู่นนะคะว่ารายละเอียดร้านอาหารเป็นยังไงค่ะ ห้องอาหารบาซารี่ตรงไหนอะคะ ฝั่งขวานี่ใช่ปะคะ อ๋อคือเดินลงตรงนี้ใช่ไหมคะแล้วก็เลี้ยวขวา พอเข้าโรงแรมมานะคะหลังจากเช็คอินเนี่ยตรงล็อบบี้เนี่ยอันนี้จะเป็นทางโถงทางเดินนะคะ ฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นโซนเล้านะคะที่สามารถสั่งอาหารแล้วก็คนข้างนอกที่มาทานเนี่ยสามารถสั่ง afternoon tea set ที่นี่ได้นะคะอร่อยมากเพราะทิปมากินบ่อยมากค่ะ พอเดินตรงไปนะคะร้านอาหารจีนที่ได้มิชลิน1ดาวนะคะ แล้วระหว่างทางที่นี่นะคะเขาจะมีโชว์แบรนด์ไฮแบรนด์ luxury นะคะอย่างเช่น Bulgari นะคะเนี่ยค่ะอยู่ในตู้ก็จะมีแบบพวกคอลเลกชันต่างๆนะคะมาวางโชว์ให้เราสามารถดูแล้วก็ไปช้อปปิ้งได้ที่ไอคอนสยามค่ะ อย่าถามหมดไปเยอะ ตรงนี้นะคะเป็นจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งของที่นี่นะคะเพราะว่าที่นี่จะเคยเกริ่นว่าคนที่ออกแบบเนี่ยเป็นคนออกแบบ โรงแรมเครืออามันนะคะ สไตล์การออกแบบเขาคือจะชอบใช้ความสัมพันธ์ของน้ำมาร่วม เป็น landscape กับการออกแบบค่ะเดี๋ยวลองสังเกตเนี่ย มันจะเป็นทางเดินให้เรา เดินชมไปเรื่อยๆแล้วก็จะมีน้ำมาแทรกประกอบตลอด เป็นเส้นสายของเขาอะค่ะที่เขาออกแบบไว้ ระหว่างทางเนี่ยซ้ายมือจะเป็น The Social Club นะคะเป็นห้องที่แบบ มาให้เราดื่มจิบๆอะไรเงี้ยแล้วก็ตรงริมน้ำเนี่ยฝั่งซ้ายมือตรงเนี้ยเนี่ยจะเป็น River de Fume ค่ะ ซึ่งเป็นห้องอาหารอิตาลีค่ะเพิ่งไปกินมาเมื่อวานอร่อยค่ะเขาจะเน้นเรื่องเป็นพิซซ่ากับพาสต้าเส้นสดค่ะแล้วก็มีอาหาร น่าจะสั่งของหวานมา3อย่างแล้วก็ อาหารก็สั่งทั้งพิซซ่าทั้งพาสต้าสั่งทุกอย่างเลยค่ะสรุป อันนี้ค่ะเนี่ยเขาก็จะแบบเนี่ยมีความเป็น ใช้เส้นสายเป็นแนว Art Deco เยอะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูตรงซุ้มนะคะ เขาจัดงานแต่งกัน ให้เจ้าสาวหรือเพื่อนเจ้าสาวเดินนะคะ เหลือแค่เอากล้องมาถ่ายรูปก็จะสวยแล้ว หิวแล้ว ห้องอาหารเนี่ยจะอยู่บริเวณริมแม่น้ำนะคะ การจะเดินมาถึงเนี่ยก็คือจะผ่านโมก้านะคะ ซึ่งเป็นสวนนิทรรศการที่แสดงศิลปะนะคะ ค่ะและร้านอาหารที่นี่นะคะ จะตกแต่งสไตล์ยุค 50 นะคะ หรือว่ายุค 50 นั่นเองนะคะ ก็เป็นแนวแบบว่าชาวฝรั่งเศสที่นั่งกินริมทะเลนะคะ อาหารที่โดดเด่นของที่นี่จะเป็นเกี่ยวกับอาหารซีฟู้ดจะเป็นส่วนใหญ่นะคะ แล้วที่ตัดสินใจเลือกที่นี่เพราะว่าทิปชอบทาน lobster bisque นะคะ ก็เลยเลือกมาทานที่นี่นะคะ อาหารที่สั่งนะคะ วันนี้ทิปก็จะสั่ง lobster bisque แล้วก็เป็น lamb tomahawk นะคะ แล้วก็จะมีmussel เพราะว่าที่เนี่ยเขาก็จะขึ้นชื่อเรื่อง mussel เหมือนกัน ถ้าเป็นพวกอาหารโซนสแกนดิเนเวียนหรือว่ายุโรปเนี่ย mussel เนี่ยจะต้องสั่งเลยเวลามาต่างประเทศนะคะ มาเป็นแบบกินเป็นออเดิร์ฟแล้วก็จะมีfoie gras pan-seared นะคะ ที่ทิปสั่งนะคะ ซึ่งเป็นอาหารที่ทิปชอบ แล้วก็มีสลัดของแฟน ส่วนของเด็กๆนะคะ ถ้ามาที่นี่นะคะเขาก็จะแนะนำเป็นพาสต้าแฮมซอสมะเขือเทศนะคะ ลองมาดูนะคะว่าอาหารจะหน้าตาเป็นยังไงค่ะ ตอนแรกที่ตั้งใจนะคะก็คืออยากจะนั่งข้างนอกนะคะ แต่ว่าเราได้นั่งข้างใน เพราะว่าเรามา late พอเข้ามาข้างในนะคะก็เห็นชัดเจนเลยว่าคนเยอะนะคะ เต็มร้านเลยค่ะ แสดงว่าที่นี่อาหารต้องดีใช้ได้เลยนะคะ หลังจากของลูกได้แล้วนะคะ เป็นมักกะโรนีค่ะ แล้วก็ของทิพย์ที่สั่งไป starter นะคะ เป็น pan-seared foie gras นะคะ แล้วก็ lobster bisque ค่ะ ลูกกำลังจะบอกว่าอร่อยมาก มันกินหมดเกลี้ยงไปแล้วค่ะ
กินหมดบูเลย
lobster bisque นะคะเขาจะเสิร์ฟมาพร้อมข้าวเกรียบกุ้งค่ะ ก็โอเคกับรสชาตินี้นะคะ ไม่ได้เลี่ยนจนเกินไปนะคะ เพราะว่านี่ทานคู่กันก็ยังโอเคกินได้ ยังไม่รู้สึกเลี่ยนค่ะ มาแล้วนะคะ เมนูสุดท้ายนะคะสองเมนูมาแล้วนะคะ ก็คือ mussel แล้วก็ lamb นะคะ lamb นะคะ ก็ทิปชอบกินแนว well done นะคะ อร่อยมาก เมื่อกี้ลองจิกชิมไปนิดนึงนะคะ แบบว่ามันเป็นแกะแบบมีไขมันเยอะ แล้วก็พอย่างเกรียมๆมันก็จะอร่อยก็คือชอบ แล้วก็ตัว mussel นะคะเขาก็จะเป็นแนวอย่างเงี้ยค่ะ ให้เยอะมาก แล้วก็ตรงน้ำซุปมันนะก็จะหวานๆนะคะ เพราะว่าเขาก็จะใส่พวกผักลงไปนะคะ อร่อยค่ะ สดหวานนะคะแล้วยิ่งตักกับไอ้ตัวเนี้ยนะคะ ผักมันชื่ออะไรนะจำชื่อไม่ได้อะกรอบๆตัดเลี่ยนได้อย่างดีเลยค่ะ อาหารในวันนี้นะคะ ทิปก็ทานไม่ค่อยเยอะนะคะ เพราะว่ามีจอง activity ต่อให้ลูกๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวฝากตามดูคลิปถัดไปนะคะ ที่เป็นรีวิวเกี่ยวกับห้องพักในโรงแรมนะคะ แล้วก็ activity ในโรงแรมค่ะ บ๊ายบาย